คู่แท้ในอนาคตของคุณตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจบ้างหรือเปล่านะคะ สี่ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่จะมาเป็นครอบครัวคนในอนาคตคนในฝันของคุณนะคะ คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเนาะ Temperance พลังงานของคนราศีธนูตอนนี้อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะคะกำลังคิดทบทวนถามใจอะไรบางอย่างไหมนะคะ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ จะมาเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า หรือว่ามีความลับอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีพลังงานของความไม่เข้าใจความขัดแย้ง มีคู่แข่งในความรักไหมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ราศีธนูนะคะที่ขึ้นมาเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันแล้ว หรืออาจจะคบกันอยู่นะคะ มีเรื่องราวบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าอาจจะต้องทบทวนถามใจตัวเองนะคะ อาจจะมีคู่แข่งในความรักหรือเปล่า มีคนเข้ามาชอบเขาเยอะไหมหรือยังไงนะคะ เลยทำให้ต้องมาคิดทบทวนถามใจตัวเองนะคะเจ็ดดาบตรงนี้เป็นความลับอะไรเอ่ย หรือว่าอาจจะเป็นความลับที่เขาบอกไม่หมด เขาบอกไม่ครบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่มีความลับกับเขา เลยทำให้เขาต้องมาถามใจตัวเอง ใครบางคนอาจจะมีความ เจ้าเสน่ห์หรือเปล่า เลยทำให้มีคู่แข่งในความรักเข้ามานะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ อัศวินถือดาบ10ถ้วยนะคะ คนที่ดีคนที่ใช่เขาจะใช้ความพยายามมากพอเพื่อที่จะพิชิตใจคุณนะคะ มีการตามมองตามส่องกันด้วย มีความดื้อรั้นในบางทีนะคะ อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่า หรือว่ามีนิสัยเป็นเด็กในบางครั้ง The Hierophant หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่จะมีความเป็นเด็ก มีความดื้อรั้นนะคะ The Hierophant กับเด็กถือดาบมาแบบขัดแย้งกันเลยนะคะ น่าจะเป็นคนละคนถ้าคุณเป็นเด็กถือดาบ คนที่มีความดื้อรั้นเอาแต่ใจ หรือว่ามีความเป็นเด็ก ตัวเขาก็อาจจะเป็น The Hierophant ให้กับคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ อาจจะรู้จักกันแล้ว ตัวคุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบเยอะหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ห้าไม้ตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่คุณกับเขาทะเลาะกัน แต่ว่าเป็นคู่แข่งในความสัมพันธ์ที่เข้ามาทำให้เขาต้องต่อสู้เพื่อที่จะชนะใจคุณนะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้คุณมีช้อยหรือว่ามีตัวเลือกในความคิดของคุณ คุณไม่รู้ว่าคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนะคะ คุณอาจจะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ได้ แล้วก็ตอนนี้อาจจะยังไม่แน่ใจว่าคนไหนที่จะเป็นคู่แท้ในอนาคตของคุณนะคะ คนคนนั้นนะคะ คุณจะรับรู้ได้เขาจะมีความพยายาม มีความตั้งอกตั้งใจที่จะพิชิตใจคุณที่จะชนะใจคุณนะคะ เพื่อที่จะมามีอนาคตร่วมกันกับคุณ หรือคนคนนี้อาจจะคอยตามมองตามส่องคุณตลอดก็ได้นะคะ เพื่ออัปเดตสถานการณ์กับคุณนะคะ คอยมองคอยดูว่าคุณชอบอะไร คุณไปทำอะไรนะคะ เพื่อที่จะได้มาพูดคุยกับคุณได้ถูกเรื่องถูกสตอรี่นะคะคนคนนี้เป็นคนที่จริงใจแล้วก็จริงจังนะคะ อาจจะออกแนวหัวโบราณหน่อยๆเนาะ แต่ว่าถ้ารักจริงก็คือหวังแต่งเลยนะคะ หวังที่จะมีครอบครัวแล้วก็มีอนาคตร่วมกันนะคะ คู่แท้ในอนาคตของคุณตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาอาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากคุณ อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยด้วยนั่นเองนะคะ